สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sixpackhome ครับ วันนี้ผมดร.ใหญ่นะครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีการออกกำลังกายสำหรับหนุ่มสาวออฟฟิศนะครับที่ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายในฟิตเนสนะครับ เพียงใช้เวลาแค่วันละ 10 นาทีหลังเลิกงานนะครับในออฟฟิศของคุณเอง คุณก็สามารถบริหารร่างกายได้ครบทุกส่วนครับ ถ้าบริหารท่าแรกนะครับเป็นการบริหารหน้าท้องนะครับ คุณไม่ต้องลุกจากเก้าอี้ในออฟฟิศของคุณนะครับ นั่งอยู่บนเก้าอี้แบบนี้นะครับผมพยายามนั่งให้หลังตรงนะครับ สังเกตที่ขานะครับ เข่ากับขาจะตั้งฉากกันนะครับ ฝ่าเท้าทั้งหมดจะวางอยู่บนพื้นนะครับผมเราหาอุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็คืออย่างเช่นสมุดหรือหนังสือนะครับ มาจับไว้ในลักษณะนี้นะครับ ให้ลอยออกจากหน้าตักของเราขึ้นมานะครับ เริ่มในการบริหารนะครับลำตัวตั้งตรงนะครับ ช่วงล่างของเราจะไม่ขยับเขยื้อนนะครับ เราบิดเฉพาะลำตัวนะครับ เช่นนี้นะครับ ไปทางซ้าย ทางขวานะครับ ท่านี้ ส่วนที่ได้รับการบริหารก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ รวมถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องในส่วนข้างด้วยนะครับ บิดไปแบบนี้นะครับลำตัวให้ตั้งตรงนะครับ พยายามโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องที่กระชับนะครับ และเกร็งตัวครับท่าต่อไปนะครับยังเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ยังไม่ต้องลุกไปไหนนะครับ เพียงอยู่บนเก้าอี้เช่นเดิมนะครับ ขยับตัวมาบริเวณส่วนปลายของเก้าอี้นะครับผมมือทั้งสองข้างจับไว้ที่เบาะนะครับ และเอนตัวลงไปเล็กน้อยนะครับ ขาทั้งสองข้างลอยขึ้นมากับพื้นในลักษณะนี้นะครับ เข่าเราอาจจะงอเล็กน้อยนะครับผม การบริหารปุ๊บทิ้งขาทั้งสองข้างลงไป แล้วดึงขาขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ การเกร็งของกล้ามเนื้อในท่านี้นะครับ เราจะพยายามโฟกัสหรือว่าเกร็งไปบริเวณหน้าท้องนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อที่จะมีการบริหารในท่านี้นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่าง จะได้รับการบริหารอย่างมากนะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถบริหารกล้ามเนื้อได้บนเก้าอี้ในออฟฟิศของคุณครับ ท่าต่อไปนะครับเรามาบริหารแขนหน้าหรือว่า biceps กันนะครับเราหาอุปกรณ์ในออฟฟิศของคุณเองนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับจะเป็นขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะครับหรือเป็นกระป๋องน้ำในลักษณะนี้นะครับเพื่อเราจะมาใช้แทนดัมเบลนะครับใส่น้ำให้เต็มเพื่อให้มีน้ำหนักนะครับ เรามาเริ่มบริหารแขนหน้ากันนะครับนั่งออกมาบริเวณปลายเก้าอี้นิดหน่อยนะครับ หงายฝ่ามือนะครับจับขวดน้ำในลักษณะนี้นะครับหงายฝ่ามือลงสังเกตที่มือนะครับเห็นขวดน้ำทั้งสองข้างนะครับ หงายฝ่ามือที่นี้นะครับเรา บีบกล้ามเนื้อบริเวณแขนหน้าขึ้นมานะครับในลักษณะนี้นะครับ ท่านี้เราจะใช้ขวดน้ำนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายๆในออฟฟิศนะครับเติมน้ำให้เต็มนะครับใช้แทนดัมเบลนะครับ คุณนั่งบริหารอยู่บนเก้าอี้ในออฟฟิศของคุณ โดยไม่ต้องลุกไปไหนนะครับในลักษณะนี้นะครับ คุณก็จะได้กล้ามเนื้อแขนหน้านะครับที่กระชับนะครับในที่ทำงานของคุณเองครับ ท่าต่อไปนะครับยังอยู่ที่การบริหารกล้ามเนื้อแขนนะครับแต่จะเป็นส่วนของแขนด้านหลังนะครับหรือว่าไตรเซปนะครับไม่ต้องลุกไปไหนนะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้เหมือนเดิมนะครับหาขวดน้ำมาเหมือนเดิมนะครับเพื่อใช้แทนดัมเบลนะครับในการเริ่มบริหารนะครับดึงแขนขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับ ต้นแขนนะครับขนานกับศีรษะนะครับเรามีหน้าที่งอข้อศอกนะครับลักษณะนี้นะครับลงอยู่หลังหัว นะครับลงอยู่บริเวณต้นคอนะครับขวดน้ำมันจะอยู่บริเวณต้นคอแล้วดันกลับขึ้นมาให้สุดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ พยายามเกร็งกล้ามเนื้อนะครับในส่วนของแขนด้านหลังนะครับเพื่อใช้ดึงขวดน้ำนะครับ ขึ้นไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถบริหารแขนหลังได้ในออฟฟิศของคุณเองครับท่าต่อไปนะครับเราจะมาเปลี่ยนบริเวณที่บริหารก็คือมาบริเวณหัวไหล่นะครับเหมือนเดิมนะครับนั่งอยู่กับเก้าอี้เช่นเดิมนะครับไม่ต้องลุกไปไหนนะครับหาขวดน้ำข้างตัวคุณมาเพื่อใช้แทนดัมเบลนะครับ คราวนี้เราจะใช้ ขวดน้ำถึง2ขวดนะครับนั่งหลังตรงนะครับขาทั้งสองข้างนะครับวางให้สบายกับลำตัวของเรานะครับ มาเริ่มการบริหารนะครับจับ ขวดน้ำในลักษณะคว่ำมือลงแบบนี้นะครับขวดน้ำทั้งสองข้างนะครับวางอยู่บนเข่าของเราในลักษณะนี้นะครับเริ่มการบริหารหัวไหล่นะครับดึงขึ้นไปทีละข้างนะครับในลักษณะนี้นะครับออกแรงจากบริเวณหัวไหล่ขึ้นไปนะครับ ให้ขึ้นไปให้ถึงบริเวณศีรษะนะครับ ค่อยๆทำทีละข้างไม่ต้องรีบนะครับ ส่วนที่ได้รับการบริหารก็คือหัวไหล่ในส่วนด้านหน้านะครับจะได้รับการบริหารในท่านี้นะครับ ท่าต่อไปนะครับเราก็ยังอยู่ที่การบริหารหัวไหล่เหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นการบริหารหัวไหล่บริเวณด้านข้างนะครับอยู่บนเก้าอี้เหมือนเดิมนะครับคราวนี้เราจะเปลี่ยนจาก ขวดน้ำ2ขวดมาเป็นขวดน้ำแค่ขวดเดียวนะครับเพราะเราจะบริหารทีละข้างนะครับเหมือนเดิมนะครับมือข้างที่ไม่ได้จับขวดน้ำนะครับจับไว้ที่เบาะก็ได้นะครับเพื่อทรงตัวที่ดีนะครับเท้าทั้งสองข้างก็วางอยู่บนพื้นเช่นกันนะครับนั่งตัวตรงนะครับ จับขวดน้ำให้อยู่บริเวณข้างขานะครับในลักษณะนี้นะครับเวลาเราบริหารเราดึงขึ้นไปครับออกข้างๆนะครับ ให้ขวดน้ำขึ้นไปอยู่บริเวณศีรษะนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ดึงขึ้นให้ตรงนะครับ พยายามอย่างงอศอกนะครับหรือว่าเรางอได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพื่อให้แรงจากหัวไหล่ ออกได้เต็มที่นะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะได้บริหารบริเวณหัวไหล่ด้านข้างนะครับอีกข้างหนึ่งแล้วก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับเพียงแต่สับจากข้างซ้ายมาเป็นข้างขวานะครับ ถ้าบริหารต่อไปนะครับเราจะมาบริหารกล้ามเนื้อหลังนะครับหรือเรียกง่ายๆว่ากล้ามเนื้อปีกนั่นเองนะครับอยู่ที่เก้าอี้เหมือนเดิมนะครับแต่ท่านี้เราจะยืนบริหารนะครับแต่ไม่ต้องไปไหนไกลจากโต๊ะและก็เก้าอี้ของคุณนะครับเหมือนเดิมครับ หาอุปกรณ์ใกล้ตัวของคุณนะครับอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือขวดน้ำที่ใส่น้ำมาเต็มนั่นเองนะครับอ่ะท่านี้นะครับยืนขึ้นจากเก้าอี้นะครับผมทิ้ง ขวดน้ำนะครับให้น้ำหนักขวดน้ำดึงแขนทั้งสองข้างลงไปนะครับผมย่อเข่าลงมาเล็กน้อยในลักษณะนี้นะครับผมย่อเข่าลงนะครับขวดน้ำของเรานะครับจะเป็นตัวดึงแขนของเรานะครับให้ทิ้งลงอย่างนี้นะครับการบริหารปีกนะครับเราดึงขวดน้ำทั้งสองขึ้นมา หาบริเวณหน้าอกของเราลักษณะนี้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ท่านี้นะครับเราจะออกแรงจากกล้ามเนื้อปีกทั้งสองข้างนะครับในการบริหารนะครับ ทิ้งแขนลงให้สุดนะครับดึงขวดน้ำขึ้นมาหาหน้าอกบริเวณนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นท่าที่ดีเลยนะครับที่เราสามารถบริหารกล้ามเนื้อปีกได้นะครับ ท่าบริหารต่อไปนะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนของหน้าอกทั้งหมดนะครับซึ่งเราจะอยู่บนพื้นฐานของท่าวิดพื้นนะครับคุณไม่ต้องไปไหนไกลจากโต๊ะทำงานของคุณนะครับเพียงคุณมีโต๊ะทำงานแบบนี้นะครับคุณก็ สามารถบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกได้นะครับเรามาลองดูกันนะครับการวางมือนะครับเราจะวางมืออยู่บนขอบของโต๊ะนะครับซึ่งความกว้างของมือของเรานะครับจะอยู่ในระดับหัวไหล่ของเรานะครับเราวางมือไปที่ขอบของโต๊ะนะครับ ในลักษณะนี้นะครับเราถอยตัวไปข้างหลังนะครับให้ลำตัวนะครับ อยู่ประมาณ45องศา กับพื้นนะครับลักษณะนี้นะครับจับขอบโต๊ะไว้ให้ดีนะครับเราย่อแขนลงไปนะครับ แล้วดัน กลับขึ้นมานะครับ ตอนที่เราย่อแขนลงไปแล้วดันกลับขึ้นมานะครับ พยายามออกแรงบริเวณหน้าอกให้เยอะนะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกของคุณได้ที่โต๊ะทำงานที่ออฟฟิศของคุณครับท่าต่อไปนะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขนหลังนะครับโดยใช้ประโยชน์จากโต๊ะทำงานของคุณเหมือนเดิมนะครับเราไม่ไปไหนจากโต๊ะทำงานของคุณนะครับ เราหันหลังให้กับโต๊ะทำงานของคุณนะครับเลือกโต๊ะทำงานนะครับนิดนึงนะครับว่าการบริหารท่านี้ ต้องเลือกโต๊ะทำงานที่ค่อนข้างแข็งแรงนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเราจะหันหลังให้กับโต๊ะทำงานแบบนี้นะครับเราจะจับบริเวณขอบโต๊ะทำงานนะครับความกว้างก็คืออยู่ระดับลำตัวของเรานะครับเราจะจับขอบโต๊ะทำงานนะครับในระดับความกว้างของลำตัวเรานะครับ ขานะครับยืดออกไปด้านหน้านะครับเข่างอเล็กน้อยนะครับฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะครับวางอยู่บนพื้นให้มั่นคงนะครับในการเริ่มบริหารท่านี้นะครับงอข้อศอกลงไปนะครับให้สุดเท่าที่เราจะงอได้นะครับแล้วดันตัวกลับขึ้นมาครับ งอข้อศอกลงไปนะครับดันตัวกลับขึ้นมา โดยออกแรงจาก กล้ามเนื้อบริเวณแขนหลังทั้งหมดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถบริหารกล้ามเนื้อแขนหลังกับโต๊ะทำงานในออฟฟิศของคุณได้ครับ ท่าสุดท้ายนะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อในส่วนของช่วงล่างทั้งหมดนะครับซึ่งได้แก่กล้ามเนื้อในส่วนของขาด้านหน้านะครับหรือว่า quadriceps นะครับกล้ามเนื้อขาด้านหลังนะครับ hamstring นะครับรวมถึงกล้ามเนื้อสะโพกนะครับก็คือ gluteus นะครับซึ่งท่ายอดฮิตที่เราจะบริหารนะครับเรียกว่าท่า squat นะครับไม่ต้องไปไหนไกลครับเพียงอยู่ข้างๆโต๊ะทำงานของคุณนะครับใช้ ประโยชน์จากโต๊ะทำงานของคุณเป็นตัวช่วยนะครับเรามาเริ่มบริหารกันเลยนะครับเราเตรียมท่าก่อนนะครับเรายืนระยะห่างของเรานะครับประมาณช่วงแขนของเรานะครับให้ห่างจาก โต๊ะทำงานของเราวัดประมาณหนึ่งช่วงแขนนะครับขาทั้งสองข้างนะครับ ความห่างของเท้านะครับอยู่ระดับหัวไหล่นะครับ ปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ไปด้านหน้านะครับท่าสควอตก็คือคล้ายๆกับท่านั่งเก้าอี้นะครับ การบริหารในลักษณะนี้นะครับ พอยืนในท่าที่ถูกต้องแล้วนะครับ เริ่มการบริหารนะครับ ย่อตัวลงไปนะครับ รวมถึงดึงแขนหน้าออกมาข้างหน้านะครับ ให้สุดนะครับ แล้วเอามือแตะไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ เพื่อเป็นการประคองน้ำหนักตัวเรานะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วดึงกลับขึ้นมานะครับ ยืนตรงนะครับ ย่อลงมา มือจับโต๊ะทำงานไว้ครับ ขึ้นมา ย่อลงมา มือจับโต๊ะทำงานไว้นะครับ เพื่อประคองนะครับ ให้เกิดความมั่นคงนะครับ และเกิดความปลอดภัยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถมีกล้ามเนื้อในช่วงล่าง ที่กระชับและเฟิร์มในออฟฟิศของคุณครับ ท่าบริหารที่แนะนำไปนะครับ เพียงคุณบริหารท่าละ 1-2 นาทีต่อเนื่องกันนะครับ คุณก็สามารถบริหารกล้ามเนื้อได้ทุกส่วนของร่างกาย และยังสามารถกระชับกล้ามเนื้อของคุณได้นะครับ เหมาะสำหรับหนุ่มสาวออฟฟิศผู้ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายในฟิตเนสครับ ติดตามชมวิดีโอเกี่ยวกับความรู้ในด้านสุขภาพและการออกกำลังกายรวมถึงโภชนาการใน www.sixpackhome.com หรือใน เฟซบุ๊ค ของเราครับ สวัสดีครับ